เสีย ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เรากำลังไปล่องเรือ ก่อนที่จะเข้าไปชมถ้ำ จิ่วเซียง ลงไปเลย ได้ บนเรือเราก็มีสมาชิกอยู่ <laughs> หมวกกันน็อกหล่นทำไงวะเนี่ย ชมวิวทิวทัศน์สวยงามตระการตา ก่อนที่จะไปชมความงามในถ้ำ ในวันนี้ เอาไม้พายดันออกให้มันหน่อยดิ